สวัสดีครับ ผมนายสิทธิศักดิ์มากเต สมาชิกคนที่หนึ่งแผนกวิชาช่างโยธา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมินตา โปรัม สมาชิกคนที่สอง แผนกวิชาช่างโยธา
ผมนายภูมิรพี ปนามกา สมาชิกคนที่สาม แผนกวิชาช่างโยธา
รู้ทันเลือกตั้งกับกกตตอนไม่ซื้อสิทธิ์ไม่ขายเสียง การเลือกคนดีมีคุณภาพมาเป็นตัวแทนของประชาชนเพื่อบริหารประเทศ คือสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้ชาติเกิดความเจริญรุ่งเรือง แต่หากเลือกคนไม่ดีที่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงมาบริหารประเทศ คงเกิดปัญหาตามมาไม่หยุด
ซื้อสิทธิ์ขายเสียง แปลว่าอะไร
ซื้อสิทธิ์ขายเสียงไม่ใช่นักร้องที่มาขายเสียงเพลง แต่เป็นการทุจริตเลือกตั้ง โดยใช้เงินหรือผลประโยชน์มาแลกเปลี่ยนกับการลงคะแนนเสียง
แล้วถ้าเขาให้เงินเรา มันไม่ดีหรือ
แน่นอนว่าถ้าผู้แทนที่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเขาลงทุนไปเยอะ เมื่อเข้าสู่การดำรงตำแหน่งทางการเมือง ยอมแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัว เพื่อถอนทุนคืน พร้อมกำไรมหาศาล ซึ่งผลเสียก็จะเกิดขึ้นกับประเทศและท้องถิ่นที่คุณอยู่อาศัย สูญเสียมากกว่าเงินที่ได้รับจากการซื้อสิทธิ์ขายเสียงไม่รู้กี่ร้อยกี่พันเท่า
แล้วเราจะทำอย่างไรไม่ให้มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง
แค่งดรับเงินและผลประโยชน์จากผู้ลงเลือกตั้งหรือหัวคะแนน ไม่เลือกคนที่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเข้ามาบริหารประเทศ บอกกล่าวญาติพี่น้อง ครอบครัวไม่ให้ซื้อสิทธิ์ขายเสียง และช่วยกันสอดส่อง แจ้งกกตหรือตำรวจเมื่อพบการซื้อสิทธิ์ขายเสียง นอกจากนี้เราทุกคนยังสามารถร่วมตรวจสอบการเลือกตั้ง โดยเป็นสมาชิกหรืออาสาสมัครขององค์กรเอกชน ที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง รับรองให้ตรวจสอบการเลือกตั้ง หรือร่วมเป็นเจ้าหน้าที่จัดการเลือกตั้งในระดับต่างๆ เช่น กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง กรรมการนับคะแนน กรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งเป็นต้น สุดท้ายคือเมื่อวันเลือกตั้งมาถึง ไปเลือกตั้งคนดีมีความสามารถ ที่เราแน่ใจว่าไม่ทุจริต มาเป็นตัวแทนบริหารประเทศของเรา ร่วมกันมาใช้สิทธิ์ของคุณด้วยหัวใจของคุณ ให้การเลือกตั้งครั้งต่อไป เป็นการเลือกตั้งคุณภาพ โดยพลเมืองคุณภาพ กกต.สุจริต โปร่งใส และเที่ยงธรรม
การทุจริตในการซื้อเสียงเลือกตั้ง การทุจริตหมายถึง การประพฤติชั่ว ไม่ซื่อสัตย์ หรือคดโกง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้อำนาจหน้าที่หรือตำแหน่งเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนหรือผู้อื่นในทางที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย การทุจริตยังรวมถึงการกระทำที่ผิดศีลธรรม ขาดความโปร่งใส และสร้างความเสียหายต่อส่วนรวม ส่วนการซื้อสิทธิ์ขายเสียง หมายถึง พฤติกรรมการทุจริตเลือกตั้ง โดยใช้เงินแลกเปลี่ยนกับการลงคะแนนเสียง หรือการเสนอสิ่งตอบแทนในรูปผลประโยชน์หรือทรัพย์สินต่างๆ หรืออาจเป็นการสัญญาว่าจะให้ทรัพย์สิน สิ่งตอบแทนแก่ผู้มีสิทธิเลือกตั้ง เพื่อให้ลงคะแนนหรืองดเว้นการลงคะแนนแก่ผู้สมัครรับเลือกตั้งคนใดหรือพรรคการเมืองใดในเขตเลือกตั้งนั้น การซื้อเสียงมีหลายวิธีแตกต่างกันไปตามภูมิภาคและท้องถิ่น ซึ่งมีการซื้อผู้สมัครรับเลือกตั้งหรือซื้อคู่แข่ง โดยการที่ผู้สมัครเสนอเงื่อนไขต่างๆ แก่คู่แข่ง เพื่อไม่ให้ลงสมัครแข่งกับตน การซื้อบุคคลที่มีอิทธิพลหรือความนิยมในหมู่ชาวบ้าน รวมทั้งครู กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน พระ หรือผู้นำชุมชน เพื่อดำเนินการช่วยเหลือให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งในท้องถิ่นนั้นๆ ลงคะแนนเสียงให้แก่ตน การซื้อด้วยสัญญาว่าจะให้ทรัพย์สินหรือสิ่งตอบแทน เป็นการซื้อสิทธิ์ขายเสียงโดยฝ่ายผู้ซื้อมีผู้ซื้อสิทธิ์มีเงื่อนไขว่าจะมอบสิ่งตอบแทนนั้นให้แก่ผู้ขายสิทธิ์ภายหลังที่ทราบผลการเลือกตั้งแล้ว โดยจะมีการยึดบัตรประชาชนไว้เป็นหลักฐาน หรือนำไปใช้ในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง จากนี้ยังมีการซื้อเสียงด้วยวิธีการพนันกันว่าหมายเลขใดจะชนะการเลือกตั้ง โดยถ้าผู้ใดทายว่าหมายเลขของตนเองถูก จะได้รับเงินรางวัลมากมายกว่าหมายเลขอื่น ทำให้ผู้ที่เล่นพนันต้องไปลงคะแนนเพื่อให้ชนะจะได้รับเงินรางวัล รวมถึงการซื้อเสียงด้วยการนำสิ่งของที่จำเป็นแก่การดำรงชีวิต เช่น ข้าวสาร กะปิ น้ำปลา เป็นต้น ไปแจก หรือไม่ก็หรือไม่เช่นนั้นก็ให้เป็นเงินสดด้วยกรรมวิธีต่างๆ การซื้อสิทธิ์ขายเสียงถือว่าเป็นสิ่งที่กีดขวางความสำเร็จ เหนี่ยวรั้ง หรือบ่อนทำลายการพัฒนาระบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอย่างใหญ่หลวง เพราะเมื่อมีการลงทุนซื้อเสียงของผู้สมัครรับเลือกรับการเลือกตั้ง เพื่อเข้าสู่การดำรงตำแหน่งที่มีอิทธิพลทางการที่มีอำนาจทางการเมือง ด้วยแนวคิดเดียวกับการลงทุนในลักษณะเดียวกับการค้าขาย ซึ่งผู้ลงทุนย่อมมุ่งหวังผลตอบแทนหรือกำไรที่จะได้รับการลงทุนนั้น ผู้ลงทุนซื้อเสียงย่อมต้องหวังผลกำไรเช่นกัน ดังนั้น เมื่อซื้อเสียงได้สำเร็จจนได้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ก็ย่อมจะแสวงหาผลประโยชน์จากตำแหน่งที่ จากตำแหน่งหน้าที่ทางการเมืองนั้น เพื่อให้ได้เงินลงทุนซื้อเสียงกลับคืนมา พร้อมด้วยกำไร รวมไปถึงการมุ่งแสวงหาผลประโยชน์ในรูปตัวเงิน เพื่อจะสะสมไว้สำหรับการซื้อเสียงในการเลือกตั้งครั้งครั้งครั้งต่อต่อไป
สิทธิขายเสียงเลือกตั้ง สาเหตุของการทุจริตในการซื้อสิทธิขายเสียงเลือกตั้งสามารถสรุปได้เป็นหลายประเด็นหลักดังนี้ หนึ่ง ปัจจัยทางเศรษฐกิจ ความยากจนและรายได้น้อย ทำให้ประชาชนบางส่วนมองการขายเสียงเป็นโอกาสในการได้เงินมาช่วยจุนเจือครอบครัว สอง ขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประชาธิปไตย ไม่ตระหนักถึงความสำคัญของสิทธิเลือกตั้ง มองว่าเสียงของตนไม่มีผลจริงหรือการเลือกตั้งก็ไม่ต่างกัน การเข้าใจผิดเกี่ยวกับหน้าที่ของนักการเมือง คิดว่านักการเมืองต้องให้เงินแลกกับเสียง ไม่ใช่มาบริหารเพื่อประโยชน์สาธารณะ สาม วัฒนธรรมการเมืองแบบ การเมืองแบบพึ่งพา มีอิทธิพลในพื้นที่ มักสร้างเครือข่ายผลประโยชน์กับชุมชน การตอบแทนบุญคุณ บางกรณีมีอิทธิพลเคยช่วยเหลือชุมชน สี่ การบังคับหรือกดดันจากเครือข่ายท้องถิ่น มีการจัดการอย่างเป็นระบบ เช่น การเก็บบัตรประชาชนหรือการคุมพาหนะเพื่อไปลงคะแนน ห้า การไม่บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง ขาดการตรวจสอบและบทลงโทษที่เด็ดขาด ทำให้ผู้กระทำผิดไม่กลัวกฎหมาย กระบวนการยุติธรรมล่าช้า
การแก้ไขปัญหาการซื้อเสียง แนวทางที่หนึ่ง การป้องกันและปราบปรามการทุจริต การบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบและลงโทษผู้ที่กระทำการซื้อเสียง รวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้อง เช่น ผู้สมัครรับเลือกตั้ง และผู้สนับสนุน การสร้างความโปร่งใสในการเลือกตั้ง เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการใช้จ่ายเงินในการเลือกตั้งของผู้สมัครและพรรคการเมือง รวมถึงการตรวจสอบแหล่งที่มาของเงินทุน การส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน สนับสนุนให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการสังเกตการณ์ และแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับการทุจริต การทางที่สอง การส่งเสริมความรู้ความเข้าใจของประชาชน การศึกษาเรื่องการเลือกตั้ง ให้ความรู้ กับความสำคัญของการเลือกตั้งที่สุจริตและเป็นธรรม ตั้งแต่ในระดับโรงเรียน การปลูกฝังจิตสำนึก สร้างความตระหนักถึงผลเสียของการซื้อเสียงต่อประเทศชาติ และส่งเสริมให้ประชาชนคำนึงถึง ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน การรณรงค์ต่อ ต้านการซื้อเสียง จัดกิจกรรม รณรงค์ให้ประชาชนไม่รับเงินหรือผลประโยชน์จากการซื้อเสียง และไม่สนับสนุนผู้ทุจริต แนวทางที่สาม การสร้างความเชื่อมั่นในระบบการปฏิรูป กฎหมายเลือกตั้ง ส่งเสริมให้องค์กรอิสระ เช่น คณะกรรมการเลือกตั้งมีความเข้มแข็งและเป็นกลางในการตรวจสอบ และจัดการเลือกตั้ง สร้างความมั่นใจในกระบวนการยุติธรรม ทำให้ประชาชนมั่นใจว่าการกระทำผิดเกี่ยวกับการซื้อเสียงได้รับการลงโทษอย่างจริงจัง แนวทางเพิ่มเติม การใช้เทคโนโลยี นำเทคโนโลยีใช้ในการตรวจสอบและเฝ้าระวัง การกระทำผิดกฎหมายเช่น การใช้ระบบติดตามการใช้จ่ายเงินในการเลือกตั้งแบบเรียลไทม์ สร้างความร่วมมือระหว่างภาคส่วนต่างๆ สร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม ภาคประชาชน ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการซื้อเสียง การแก้ไขปัญหาการซื้อเสียง เป็นเรื่องที่ต้องอาศัยความร่วมมือจาก ทุกภาคส่วนในสังคม หากไม่ได้รับการแก้ไขดำเนินการตามภาค ข้างต้น ได้อย่างมีประสิทธิภาพจะสามารถ สร้างความเชื่อมั่นในการเลือกตั้งและส่งเสริมประชาธิปไตยได้อย่างแท้จริง
รู้ทันเลือกตั้งกับกกตตอนร่วมกันป้องกันการทุจริตเลือกตั้ง การเลือกตั้งเป็นส่วนสำคัญของประชาธิปไตยที่ทุกคนมีส่วนร่วมในการปกครองประเทศกกตหรือคณะกรรมการการเลือกตั้งมีความมุ่งมั่นที่จะให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตโปร่งใสและเที่ยงธรรม แต่การที่จะทำให้สำเร็จนั้นต้องเกิดจากความร่วมมือกันของทุกคน
เราทุกคนจะช่วยได้อย่างไร
อย่างแรกคือการไปใช้สิทธิ์ของตนในการเลือกตั้ง เลือกคนดีมีความสามารถเข้ามาบริหารประเทศ และอีกอย่างคือช่วยกันเป็นหูเป็นตา
เป็นหูเป็นตา
เอ่อ ไม่ใช่แบบนั้น หมายถึงช่วยกันสอดส่องดูแล พื้นที่การเลือกตั้งของตนว่ามีการกระทำอันไม่สุจริต หรือเที่ยงธรรมในการเลือกตั้งหรือไม่ ถ้าหากพบเห็นเพียงแจ้งการทุจริตมาที่กกต.สำนักงานกกต.จังหวัด หรือผู้ตรวจการเลือกตั้ง โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด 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 หรือแจ้งทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยกกต.จะเก็บข้อมูลของผู้แจ้งเป็นความลับเพื่อความปลอดภัย นอกจากนี้ผู้ที่ชี้เบาะแสการทุจริตเลือกตั้งอาจได้รับรางวัลสำหรับการให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์อีกด้วย อย่างไรก็ตาม สิ่งที่สำคัญมากกว่ารางวัล คือเราทุกคนต้องไม่ปล่อยให้ประเทศอยู่ในมือผู้ที่ทุจริตการเลือกตั้ง เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม ส่งผลเสียมหาศาลต่อประเทศเรา ร่วมกันมาใช้สิทธิ์ของคุณ เพื่อให้การเลือกตั้งครั้งต่อไป เป็นการเลือกตั้งคุณภาพ โดยพลเมืองคุณภาพ กกต.สุจริต โปร่งใส และเที่ยงธรรม